แค่ ยี่สิบสี่ ทีมเท่านั้นนะคะ อย่าลืมไปเชียร์แล้วก็ให้กำลังก็มีแนวคิดนะคะที่ต้องการที่จะสร้างสีสันให้กับอำเภอปัว กับทางของทททสำนักงานน่านท่านผู้อำนวยการโยธินทับทิมทองนะคะแล้วก็ยังรวมไปถึงกับทางของสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวน่าน สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดน่าน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้กับคนจังหวัดน่านเอง แล้วก็เปิดโอกาสนะคะให้กับคนในประเทศเจอกันทุกงานเลย สำหรับท่านถัดไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญคุณพีรดลสุขสวัสดิ์ค่ะ ผู้แทนบริษัทธีรเก้าจำกัดทำไมต้องกรี๊ดทำไมต้องกรี๊ดแค่ท่านนี้ท่านเดียวคะ ท่านอื่นบอกว่าก็สามารถกรี๊ดนะคะหลายๆท่านได้ด้วยนะคะก็ เราจะได้มาพูดคุยในประเด็นต่างๆ เกี่ยวกับหน้าหน้าฝน อย่างที่บอกไปนะคะว่าวันนี้ทางของทททสำนักงานเดือนสิงหาคม ดังนั้นวันนี้เราอยากจะมาพูดคุยในประเด็นในเรื่องต่างๆ ว่าการที่มาแอ่วเมืองน่าน เราจะได้อะไรบ้าง การมาแอ่วเมืองน่านมาสัมผัสวิถีชีวิตในช่วงของหน้าฝน ถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนนะคะท่านรองผู้ราชการจังหวัดน่าน ท่านเทวาปัญญาบุญ ในประเด็นในเรื่องของจังหวัดน่านนะคะว่า การมาเที่ยวจังหวัดน่านในช่วงของหน้าฝน ทางของจังหวัดน่านเนี่ยมีนโยบายเกี่ยวกับภาพรวม เกี่ยวกับการส่งเสริมของการท่องเที่ยว
ทสำนักงานน่านนะครับท่านประธานสภาอุตสาหกรรม จังหวัดน่านนะครับท่านนายกส่งเสริมการท่องเที่ยว นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดน่านนะครับ ท่าน ผู้จัดการบริษัททีละเก้านะครับ คุณภูรินะครับธีรันพฤกษ์ หัวหน้าส่วนราชการนะครับพี่น้องสื่อมวลชนเครือข่ายภาคีนะครับด้านการท่องเที่ยว และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพอย่างสูงทุกท่านครับ ซึ่งตามนโยบายของรัฐบาลนะครับของท่านเศรษฐาทวีสินนะครับ ที่ได้ประกาศเปิดตัวเมืองน่าเที่ยวเปิดตัวเมืองน่าเที่ยวนะครับโดยการนำเสนอเมืองน่าเที่ยวทั่วประเทศไทย นะครับเพื่อแสดงให้เห็นถึงศักยภาพ นะครับความพร้อมทางการมาให้นักท่องเที่ยวนะครับได้สัมผัสอย่างใกล้ชิด นะครับอันจะเป็นการ สร้างการรับรู้นะครับสร้างแรงบันดาลใจการท่องเที่ยวในประเทศไทย โดยมีแผนงานโครงการที่เตรียมไว้นะครับเพื่อขับเคลื่อนร่วมกับ ภาคีเครือข่าย นะครับด้านการท่องเที่ยวในช่วงไตรมาสสาม สี่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับภายใต้โครงการเช่น คาราวานเพื่อส่งเสริมเราเที่ยวได้ตลอดปีนะ นะครับ แต่ว่าหน้าฝนเนี่ยครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณนะคะท่านรองผู้ราชการจังหวัดน่านนะคะซึ่งก็จะเป็นภาพรวมนะคะก็ยังคงสไตล์เดิมกันอยู่ในฝนนะคะในช่วงเดือนมิถุนาจนถึงเดือนสิงหาคมนี้ในเมืองน่านเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างที่จะมีการนะคะส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
ครับเรียนท่านรองนะครับแล้วก็ประธานสภาประธานอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ท่านนายกสมาคม ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ผู้จัดการบริษัททีละเก้านะครับรวมถึงคุณภูริหิรัญพฤกษ์นะครับ ก็ในช่วงนี้เองนะครับ เราก็ได้โจทย์มาว่าต้องกระตุ้นการท่องเที่ยวกับบทบาทและภาระหน้าที่หน่วยงานที่อยู่ภายใต้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็มีหลายหน่วยงานนะครับ ในช่วงไตรมาสสามเองเนี่ยเราก็จะเน้นในช่วงของการท่องเที่ยวช่วง Green Season นะครับภายใต้ชื่องานว่าเที่ยวน่านหน้าฝนนะครับ ซึ่งเราก็วางแผนงานไว้ทั้งหมด สามกิจกรรม กิจกรรมแรกแผนงานแรกก็จะเป็นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์บริเวณถนนคนเดินนะครับ ตรงนี้จะเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งนะครับ ภายในงานนี้เองก็จะมี เอ่อเป็นโซนประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็จะมีมีเมนูแนะนำของแต่ละร้านเนี่ยประมาณอีกสามเมนูนะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่นะ
เตรียมรับความพร้อมสำหรับนักท่องเที่ยวทุกๆท่านที่จะเดินทางมาเที่ยวจังหวัดน่านทางของสมาคมเองและ
งานแถลงข่าวทุกท่านนะครับสื่อมวลชนครับ ผมเองก็ความจริงไม่ต้องพูดเลยเยอะครับเราฟังจากท่านรอง ฟังจากพี่โยพูดเนี่ยผมบอกเลยว่า เราพร้อมมากศักยภาพเราสูงมาก และดูจากผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ครับหัวหน้าส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องท่านให้ความสำคัญ มาทุกหน่วยงาน จากในเรื่องของการหาอีเวนต์ต่างๆเข้ามานะผมเองก็เพิ่งเดินทางกลับมาจากสปป.ลาวนะครับผมก็เห็นว่าจังหวัดน่านนะครับ สามารถไปทั้งหลวงพระบาง สามารถไปทั้ง เวียงจันทร์ได้ไม่ยากและไม่ได้ไกลกว่าจังหวัดอื่นเลยนะครับในในโซนเดียวกันของภาคเหนือเราจะใกล้กว่าด้วยซ้ำและผมก็จะเห็นว่านาน้อยนะครับ ก็มีทั้งเยอะแยะเสาดินนาน้อยดอยเสมอดาวเป็นเส้นทางที่ผ่านพอดี นะครับ ก็ถือว่าเราต้องมานั่งคุยกันตรงนี้ นะเสร็จแล้วก็พวกเราเองก็ต้องจบด้วยการวิ่งเทรลไหมอะไรทำนองอย่างนี้ก็โอเคจะจะทำอะไรให้สนุกมากขึ้นนะครับ ตรงนี้แล้วพวกเราก็รองรับในการทำ ธุรกิจของเราให้อยู่ในใน ในเมืองมาตรฐานที่ดี แล้วก็ดูแลนักท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้ก็ต้องแล้วก็ต้องยอมรับกันในสิ่งในวันนี้ขอบคุณจังหวัดขอบคุณพี่โยทุกคนเลย ยอมรับว่าเราฟังแล้วเราก็ชื่นใจนะผู้ประกอบการครับก็คิดว่าศักยภาพของจังหวัดน่านรองรับได้ทุกแบบทุกรูปทุกฤดูกาลซึ่งตรงนี้เงินก็
ของเมืองน่านเนี่ยรองรับได้ทุกรูปแบบกันจริงๆนะคะแล้วก็เราจะขออนุญาตเรียนถามนะคะอีกท่านหนึ่งที่อยู่บริเวณทางด้านขวามือของดิฉันเลยเราก็จะเจอกันเกือบทุกๆงานเลยนะคะสำหรับคุณชาญชัยลิ้มสุวรรณประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวน่านซึ่งเราฟังทางด้านของจังหวัดท่องเที่ยวในช่วงของหน้าหน้าฝนยังไงคะเรียนเชิญคุณเฮียชัยเลยค่ะ
ครับกราบเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ท่านผู้แถลงข่าว ท่านผู้ร่วมงานแถลงข่าว แล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ในนามของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดน่านนะครับ ทางสภาเองจริงๆมีหน้าที่เชื่อมโยงกับ หน่วยงานภาคีเครือข่ายสื่อภาษานะครับ ก็มัคคุเทศก์น้อยนะครับ แล้วก็การยกระดับผู้ประกอบการในด้าน รับนักท่องเที่ยวในช่วงหน้าฝนนี้นะครับ ต้องถามว่าน่านเที่ยวได้ทุกฤดูไหมเที่ยวได้ทุกฤดูครับ แต่ถ้าเกิดคิดว่าอยากจะมาเที่ยวน่านจริงๆอ่ะอยากจะแนะนำหน้าฝนนี่เองครับ ช่วง Green Season นี้จะถือว่าน่าจะสวยที่สุดนะครับ ทั้งทางที่น่านนะครับ แล้วก็ช่วงเองภาคีเครือข่ายทุกอย่างพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงหน้าฝนจริงๆ ท่านก็จะได้ save cost ที่มาเที่ยวในครั้งนี้ด้วยนะครับส่วนกิจกรรมที่ ภาคีภาคเอกชนนะครับ ที่จะจัด ในช่วงหน้าฝนเนี้ยอย่างของทางปัวเองก็จะมีปัวเพื่อนมากนะครับ กิจกรรมดีๆวอลเลย์บอลปีนี้เป็นปีที่สองแล้ว ก็กิจกรรมต่างๆอีกมากมายนะครับ หลากหลายกิจกรรมก็ อยากจะย้ำนะครับว่าทางผู้ประกอบการมีความพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยว ในช่วงหน้าฝนนะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่าน
Music นะคะ สองพันยี่สิบสี่ และก็อีกหนึ่งกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ก็คือกิจกรรม Amazing น่าน Marathon นะคะ ซึ่งในช่วงนี้ก็จะขออนุญาตเรียนถามนะคะไปยังคุณพิรดลสุขสวัสดิ์นะคะ ผู้แทนบริษัทธีระเก้าจำกัดว่ากิจกรรมของที่จะก็ช่วยฝากประชาสัมพันธ์ให้หลายๆท่านเดินทางมาสมัครท่องเที่ยวน่านกับการออกกำลังกายด้วยค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
ครับผมขอก่อนอื่นก็ขอบคุณพิธีกรมากครับ แล้วก็ เอ่อเรียนท่านประธานนะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็ พ่องานหลักนะครับ พี่โยผอททแล้วก็เรียนสื่อมวลชนผู้มีเกียรติทุกท่านในนี้นะครับ เอ่อกิจกรรม Amazing น่านมาราธอนพี่โยผมเรียกพี่แล้วกันนะ ก็ได้ทำงานกันมาสองสามจังหวัดก่อนที่พี่โยจะมาอยู่ที่นี่ เรื่องแรกผมขอขออนุญาตชมจากภายนอกนะครับ คือการทำกิจกรรมในหน้าฝนเนี่ย ผมว่ามีแค่ไม่กี่จังหวัดที่มีก็ ที่ส่วนราชการหรือว่าทุกส่วนมองเห็นกับทางพี่โยเนี่ยมองว่าการจัดกิจกรรมวิ่งที่มีคนวิ่งจำนวนมากกลางเมืองเนี่ย
ตอนนี้ถึงแน่นอนเนื่องจากว่าเราเนี่ยจะปิดรับสมัคร ร้อยไม่รวมผู้ติดตาม ก็ตีซะว่า ห้าพัน คนนะครับ
ทะเลบ้านเราเนี่ยสวยสู้น่านไม่ได้นะครับในช่วงฤดูนั้น เพราะว่าบรรยากาศของภูเขาบ้านเราเนี่ยสวยกว่า ก็อยากให้พวกเราเนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์กันออกไปมากกว่าว่า จริงๆแล้วในช่วงหน้าฝนของบ้านเราเนี่ยมันมีเสน่ห์นะครับ แล้วก็น่าท่องเที่ยวมากๆครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะครับ มาเที่ยวน่านหน้าฝน เพราะว่ามาแค่ครั้งเดียว และเชื่อว่าครั้งต่อไปไม่ต้องบอกแล้ว ทุกปีคุณจะมาอีกเหมือนผมครับ
ครั้งเดียวอย่างแน่นอนนะคะมาครั้งที่หนึ่งต้องมีครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ต่อกัน
ก็ได้นะฮะ เอ่อ มันจังหวัดน่านไม่ว่าจะเป็นธรรมชาตินะครับศิลปวัฒนธรรม
สื่อมวลชนท่านไหนที่อยากจะเรียนสอบถามนะคะก็
ศึกษาฝึกงานจาก
จะ
มศิลปากรนะฮะ
ขออนุญาตนะคะปิดในช่วงของการแถลงข่าวนะคะซึ่งต้องบอกได้ว่าเมืองน่านในช่วงของหน้าฝนนะคะตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงเดือนสิงหาคมนะคะเป็นช่วงที่
เอ่อที่ส่วนกลางใช่ไหมกรุงเทพ อ๋อเพชรบุรีอ๋ออาจารย์จากเพชรบุรี คณะอะไรครับเนี่ย อ๋อเอ่อคิดยังไงฮะถึงมาฝึกงานที่ทททสำนักงานน่านครับ
มีความสวยงามมากๆไม่ว่าจะเป็นนะคะในเรื่องของ Green Season นะคะเที่ยวเมืองน่านในเทศกาลของแบบว่าเป็นพื้นที่สีเขียวพร้อมกับการประชาสัมพันธ์นะคะการโปรโมทการท่องเที่ยวในด้านต่างๆเชื่อว่าน่านเนี่ยเป็นจังหวัดนะคะเมืองรอง
อืม อ่า แล้วอัธยาศัยผู้คนดีไหม อ๋อ
ที่เป็นอีกหนึ่งหมุดหมายไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวในประเทศไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวในนะคะต่างประเทศมุ่งสู่แล้วก็อยากจะเดินทางมาแอ่วเมืองน่านสักครั้งหนึ่งในชีวิต
อ๋อดีเนาะผอก็ใจดีเนาะ ผอโยอ่า ครับยังไงก็ถ้า ฝึกงานจบ ได้ทำงานแล้วก็ยังไงก็ อย่าลืมเมืองน่านนะน้องนะ
ดังนั้นต้องบอกได้ว่าในวันนี้พวกเราชาวน่านนะคะก็จะมีการเตรียมต้อนรับ
ครับผมขอบคุณมาก
เชิญนะคะท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยท่านโยธินทับทิมทอง แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะ มอบให้กับนะคะ ที่ปรึกษา บอกว่ายังได้เสียงกำลังใจอยู่นะคะ ขออนุญาตอีกหนึ่งรูปภาพนะคะ